สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง tii นะครับหรือสถาบันประกันภัยไทยนะครับได้ร่วมกับ เอ เอ็น ซี นะครับในการจัดการสอบบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับทาง เอ เอ็น ซี ก็อำนวยเรื่องสถานที่ให้นะครับโดยทาง tii ก็มาดูแลเรื่องการจัดสอบทั้งหมดทาง เอ เอ็น ซี นะครับก็ได้ลงทุนนะครับเรื่องของการทำสถานที่ต่างๆครับทั้งโต๊ะนะครับทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆนี่คือถอยมาใหม่หมดเลยนะครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะเราก็อยากใช้ Facility นะครับสถานที่ของเราเนี่ยให้นายหน้านะครับที่อยากเข้าสู่อาชีพนี้ได้เข้ามาใช้สถานที่ในการสอบก็คาดหวังนะครับวันนี้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการสอบนะครับอยากให้มากกว่าครึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่านายหน้าแต่ละท่านนะครับจะมีคะแนนกันเท่าไหร่เราก็เตรียมนะครับเกี่ยวกับของ gift set เล็กๆนะครับแสดงความยินดีกับนายหน้าที่สอบผ่านวันนี้ด้วย สถานที่ตรงนี้นะครับก็จะมีมุมด้านนอกนะครับก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำสำหรับมานั่งชิลๆนะครับถ่ายรูปได้นะครับตากอากาศได้อันนี้ก็เป็นสถานที่พิเศษที่ เอ็น ซี นะครับจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งสวนนะครับก็สามารถที่จะมานั่งพักได้นะครับถ่ายรูปได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านล่างกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถของ ANC InsurTech นะครับก็ที่จอดรถเรานะครับยี่สิบเจ็ดคันนะครับตอนนี้จอดกันอยู่ประมาณห้าคันนะครับหลายๆท่านอาจจะมาด้วยรถไฟฟ้าก็ได้นะครับนั่งวินมอไซค์มาแค่สิบห้าบาทเองนะครับแป๊บเดียวก็ถึง เอ เอ็น ซี แล้วอันนี้ก็คือตึก เอ เอ็น ซี นะครับเป็นตึกสาขา ที่หนึ่งนะครับก็มาถึงนะครับก็จะมีมุมนะครับบอร์ดเอาไว้ถ่ายรูปได้นะครับสำหรับท่านที่สอบผ่านนะครับสามารถมาถ่ายรูปนะครับน่าถือว่าได้บัตรนายหน้าแล้วนะครับผ่านแล้วจ้านะครับมีหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับก็สำหรับท่านที่มาถึงแล้วก็ตรวจสอบรายชื่อกับเลขที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับเซ็นลายเซ็นนะครับว่าได้มาแล้วก็จะรับของนะครับก็จะมีคูปองนะครับทานเครื่องดื่มฟรีนะครับ เอ เอ็น ซี Cafe แล้วก็จะมีเอกสารที่ให้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับโดยทุกท่านจะได้ใบเสร็จเป็นค่าใช้จ่ายในการสอบโดยใบเสร็จก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการสอบกับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นใบเสร็จที่คปภ.มอบให้เป็นค่าสอบสองร้อยบาทรวมกันเป็นเงินทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับเราก็จะมีคาเฟ่ในคาเฟ่ก็จะมีพี่ๆที่มาสอบนะครับมานั่งรอกันอยู่
เอ เอ็น ซี เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าสอบนายหน้าทุกคนเลยนะคะ